ตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเร
เด้อ
อืม
ค่ะหวัดดีแม่จ้า
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
เออสวัสดีแม่
งวดที่แล้วพ่อบอกให้แม่ซื้อ78ตัวเดียว
จ้า เออ 78ตัวเดียว ผู้เพิ่
โอ้
ได้บ่
นเสียเพิ่นได้1,000มานำกัน
พ่อไปเอามาจากไหนครับ78แม่
เอาเราว่าเราได้
ฝันเหรอครับ
เราว่าเราฝัน
ผีนาบ่แม่
แต่ว่าโปเฮานั่นล่ะแต่ว่า อันบัดนี้อัน
เออ
หวนว่างหันแม่บ่ฝันดิแม่ซื่อๆอยู่หันบ่ฝัน
เออ
อืมมีแต่พ่อบ่เลขพ่อ
อืม
งวดแม่ก็มาฝันงวด
เฮาบ่
เอาอีพ่อเราคือ ปู่ที่เนี่ยจะไปบอกพ่อแกเป็นประจำเลยเหรอครับผม
เที่ยวบอก ซุ่มเพิ่นฝันเกี่ยวเพิ่นว่า
เออ
ปูหน้าเฮาสิเที่ยวให้ยายตีกับประตูเมานี่จนมี
โอ้
ว่าเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่
ครับ
สิให้จนมีว่าจันแต่ว่าคือจังน้ำหายแท้จันนี่
จะให้จนมีเลยป่ะแม่
ผู้ใดก็
เออว่าสิให้
จะให้จนรวยเลยนะ
ว่าสิให้มีว่าจัน
ครับ
ปู่อยู่นี่บ่แม่
ปู่เฮานี่ล่ะ
แม่ฝันบ่สันงวดนี้
บ่เที่ยวฝัน
เออเออ
เที่ยวฝันเกี่ยว
ครับฝันว่ายังไงแม่
เพิ่นแจกสู่ฟังเนาะ
ครับ
ไอ้ว่าน้ำมนต์น้ำหยังแม่ก็ไปหาอาบออกเลยปู่ฤาษีแม่ก็ไปอยู่อำเภอหนองมะซ้อ
อื
อำเภอ
ม
หนองบัวลำภูขึ้นหนองบัวลำภู
อืม เป็นจังไดก็
เพื่อนเล่าความฝันว่ายังไงครับแม่
เขาบ่บอกยาวเนาะเขาบอกหน่อยๆเขาฝันเห็นปู่หน้าโตฝันว่าบ่หนีจากหน้าโตดอกว่าจันแต่ว่าสิให้เขาจนรวยเพิ่นให้เขาจนมีรู้ตนเขาเขาทุกข์
ครับ โอ้
ว่า
ว่า ปู่ที่นาเรานี่ใช่ไหมครับแม่
ปู่หน้า
ครับ
แต่ว่าแม่ฝันทั้งสองสามคืนแม่ได้50เท่านั้นล่ะ
ฝันว่ายังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอากับฝันว่าคือปู่ไปหานี่แหละเนาะอาจจะ มันกับบ่คักเนาะกันที่เว้าไปหลายเขาก็จะหัวเนาะเลี้ยงสนดกันนะ
โอ
หาฝันโอ้50มา
้
50
บอกเลย
อะไรโฉนดแม่
ตูดสนดใส่
โอ้ยกระจายคักมันก็จะโดนไปจับเอาได้หลายหลานจ้ะ
<laughs> โอ
คนเน่าเนาะมันก็อยากหัวเว้าแล้วก็ขำขันเฮาก็เว้าหยอกกันเนาะ
้ โอ้เราหยอกกัน
เออ
บ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะนั่ง
ละแม่เอ้ย แมน
แม่น
โบมันก็ธรรมดา
กันมันคักอีดี50ตูดสนดใส่ติแม่
เอ้ย
อืม
เสียวหน่อยติ
พูดขำขันนะแม่เนาะ
ฝันจังไดเขาให้เป็นตัวเลยสมบ่
เออเราก็มาให้เป็นตัวอยู่ปู่ก็ได้
อืม
แต่ว่า อีหลานว่าอย่างไรนั่งโบนั่งอีกอยู่เพราะว่าออกพรรษาเราให้เข่งๆ
อ๋อ จะให้เบิกทรัพย์ไป
อ๋อ ไปนั่งเพิ่ม
นั่งขอปู่วันนี้
อีหลานเนี่ยมันแต่งถูกแจ้งเทียนในเฮา
อืม
ใส่
แล้ว
อ๋อลูกสาวเพิ่น
ยกให้ดูนะ
นี่ได้แก้แต่งมาให้นี่
โอ
ได้ตัว้ใดน้อเบิกทรัพย์สิไปนั่งเอาเพิ่นนี่
จะให้เบิกทรัพย์ไปทำพิธีขอ
ไปนั่งให้นั่งให้เรานั่งเอาคือเฮาเอาทูบเทียน
กี่งวดแล้วแม่ที่เบิกทรัพย์ไปขอแล้วได้นี่
เอาจากแล้วเนาะแม่ก็ลืม
ห้า ห้างวดถึงไหม
ได้อยู่
ถามนางโบน
กี่งวดฮะ
ผู้เล่ามา
ห้า
ห้างวด
แม่ก็หลงก็ลืมดิหลงลืมดีแค่
แต่ว่างวดสุดท้ายเบิกทรัพย์ซื้อมันก็เลยหลุด
โอ
โอ้
ยเจ้าก็ได้
้
แล้วบ่หาซื้อแล้วเนาะ <laughs>
วันนี้ก็เลยจะให้เบิกทรัพย์
ไปนั่งเบิงก่อนเออ
ไปทำพิธี ขอใช่ไหมครับแม่
นั่งเบิ่งหมองเก่าห้องนี่
คือลูกสาวบอกให้
งวดก่อนนี่ซื้อเลยหลุด
พ่อแม่ได้ดูก่อนนะครับ
ก็เลยสิบ่ซื้อดอกพี่น้องสินั่งให้เพิ่นซื้อ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ FC นะก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้ทางแอดมินก็ได้ เป็นสื่อกลางเนาะ
ๆเพิ่นอยากให้นั่งเบิกทรัพย์ก็นั่งได้
คุณแม่บอกให้นั่งทำพิธีให้หน่อยก็ขอปู่แล้วกันเผื่อได้นะครับเพื่อบุญสัมพันธ์กัน
กับอันเฮ็ดได้หลายอย่างเด้โอ้ปัว ล่ำก็ได้ล่ำบอกเลขก็ได้
โอ้เบิกครับรับบอกให้ก็ได้
นั่งเอาก็ได้สวดเอาก็ได้
เอายังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะ FC เนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะ ครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรัตนะตะเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพะปะทังกัมมตุโนพันเต สินธรรมจาริเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพะปะทังกัมมตุโนพันเต อาจาริเยปะมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพะปะทังกัมมตุโนพันเตสาธุ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพเจ้าล่วงเกินด้วยกายก็ดีโดยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีขออโหสิกรรมหน้าบัดนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะอิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิสาธุ โอ้ยยาเอ้ยลูกหลานมาขอโศกขอหมานเด้อมื้อนี้ ได้ตัวใดกระโปดกระพายลูกว่าขอหลายดอก ขอสามตัวแขนแขนเอาซ้ำนั่นนะว่าเอาหลาย มันสิเป็นตัวใดกะเขียนให้ลูกเห็นเป็นตนเป็นตัวอย่าได้ปิดได้บังเด้อพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออาราธนาพระภูมิเจ้าที่ สถานที่แห่งนี้ทั้งปู่ย่าที่อยู่ดูแลสถานแห่งนี้ ลูกหลานมาขอเพิ่งใบบุญปู่ย่าลูกหลานทุกข์ยากหลายอยากได้เงินไปปลดหนี้ปลดสินปลดงวดรถงวดล่า ขอสามตัวแขนแขนนักนักในเด้อปู่เอ้ยสาธุย่าเอ้ยคิดตนลูกคิดตนหลานลูกหลานอยู่นี่ก็บ่ค่อยถือได้เลขก็ได้ เบิดเงินไปหลายแล้วอยากเสียทุนขึ้นถอนทุนขึ้นเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย ให้ได้เป็นทุนเป็นห้อยไปตั้งหลักตั้งโต เขียนมือเครื่องมือเครื่องมือเด้อ ถ้าถือลูกเสียวผลไม้มาถวายปู่เด้อเจ้าค่ะเด้อ ถวายปู่ถวายย่า ได้กินปู่ย่าก็สิได้กินนำล่ะ ผ่านมาลูกบ่ได้ซื้อนำหมู่จักเที่ย บัดนี้ขออาราธนาปู่ย่ามาเขียนให้เกิดในนิมิตของข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ ได้จังสี่ได้บัดนี้
อืม
เป็นเลขล่างเนาะ
อืม
เอา เลขล่างตัวนี้
ได้แล้วนะครับผม
เลขล่างก็ชัดกว่าเลขบนนะ
เออ
นี่ตัวนี้ขึ้นรู้ตัวนี้ขึ้นเทื่อเดียว
อืม
ตัวนี้ขึ้นรู้นะ
ได้แล้ว
อืมอืม
เมื่อกี้นั่งอยู่เฉยๆนะ
เป็นเลขล่าง
อันนี้ขึ้นดู
นั่งอยู่เฉยๆแวบเข้ามาเลย
นี่ยังล่ะ
คืออันนี้ความรู้สึกผมเนาะ
เออ
คือท่านอยากได้ประมาณว่าอยากได้นางรำไง ผมก็เลยดูที่ศาลไม่มีนางรำใช่ไหมฮะ
อืม
มีไหม
เห็นบ่นี่
มาไปเบิ่งกันแน่ย่างไปเบิ่ง
ผมก็เลยมอง
เอาไปเบิ่งตัวเฒ่ามีแต่ว่ามีแต่ผัวกับเมียที่กับอัน
ครับ
อาสาขาเรานี่
เห็นไหม
มา
อยู่เฉยๆผมก็รู้สึกว่า
อืม
เหมือนปู่อยากได้นางรำอันนี้
ว่าคือว่าเอากล้องให้นำแน่นี่
ความรู้สึกผมนะ
แปด
เอากล้องมาอันให้นำแน่นี่
แปดสอง ยังมาทันที ห้า
แต่ว่าอัน
รูปปั้นนางรำนะฮะ
แปด
ตัวหนักๆนั่น 44 กับ58มันขึ้นเลย
อืม
ไหนขอดูหน่อยเบิกครับ
44น่ะมันขึ้นดู
โอ้
ขึ้นสองสามเที่ย
เออ
นี่นะครับ
นี่44น่ะขึ้นดูสิมาเบิ่นอีกว่าเหรอ
จากแล้วก็บอกว่าถือ
ในความรู้สึกนะฮะ
อืม
เอาถ้ามาชุดนี้เดี๋ยวผมจะ
เอานั่งรำมาให้ติ
เอานางรำมาถวายปู่ นะครับ
เพราะว่าอันคันถือกะร่วมผลไม้ขึ้นเลี้ยงเพิ่นนำ
ชุดนี้นะฮะ ครับ 820 58แล้วก็44เนาะ
อืม
อันนี้คือซื้อเอาแต่
อืม
อืม
ว่าตัวนี้ขึ้นดูคือ44เนาะค่ะ
ครับ 44
อืม
แมน
อืม
อันนี้เด็กคุณพ่อฝันเนาะค่ะเจ้าของหน้าฝันได้746คุณแม่ฝันได้50
ครับ
อันนี้เบิกทรัพย์นั่งเอา820ขึ้นเที่ยเดียว
อืม
อืม
58ขึ้นเที่ยเดียว44ขึ้นสองเที่ยพุ่น
ครับ
อืม
โอ
สองเที่ย้จังว่าโอ้คือเลขบ่งามแท้ว่าซั่น
อืม
ครับ
58ร้อยมากเที่ยหนึ่งมาคู่กันเด้
เอาปู่ ถ้าอยากได้นางรำเนาะ
บ่ได้มาคนละตัวได้มาคู่กันเลยเด้
ก็คือให้มาตัวนี้นะครับผม
อืมอืม มาคู่กันจริง
มา 44เด้อปูเด้อมันจังบ่
อืม ครับ
อืม
ได้กลับ
อืม
ครับผม
ประหยัดเงิน
อืม
ประหยัดเงิน
เอา
เหลือแต่นางรำแม่นวะ
แล้วก็นั่งนะ
เออผมก็นึกเอะใจเอ้า
บ่มี
ทำไม